ยินดีต้อนรับสู่รายการ JKC junioronline ตอนนี้อยู่กับ Painting Story นะครับ ภาพนิ่งเป็น story นะครับ เรื่องมีถั่วไหม สวัสดีครับ เอาอะไรดีครับ มีถั่วไหม ที่นี่ไม่มีถั่วครับ มีถั่วไหม ที่นี่ไม่มีถั่วนะครับผม ไปซื้อที่โลตัสนะฮะที่นี่ไม่มีขาย ที่นี่ขายยากันยุงซอฟเฟล มีถั่วไหม ไม่มีครับ มีถั่วไหม ถ้าพี่พูดอีกทีเดี๋ยวโหเอาปืนมายิงนะครับเนี่ย มีปืนไหม ไม่มี เนี่ยไม่มีปืน มีถั่วไหม ไม่มีครับ มีถั่วไหม มีครับ เอาไหนบอกตะกี้ไม่มี มีถั่วลิสงไหม มีครับ ถั่วเขียว มีครับ ถั่วเหลือง มีครับ ถั่วอะไรบ้าง มีเงาะไหม นี่พี่เอาอะไรกันแน่เนี่ย ถั่วผมก็หามาให้แล้วอะ แล้วพี่จะเอาเงาะอีกเหรอ มีเงาะไหม ไม่มี มีเงาะไหม ไปซื้อตามตลาดไป นี่มันร้านขายยากันยุง ซื้ออะไรเงาะเนี่ย ไปซื้อที่อื่น มีเงาะไหม พอที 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 นี่นี่นี่ พี่ผมว่า มีไปซื้อที่โลตัสไป เดินออกจากร้านไป ก็ขอจบการพากย์ ภาพนิ่ง story ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ